ข้าวโพดหยอดไว้นี่ครับพี่น้องร่องข้าวโพดที่หยอดหยอดไว้ครับพี่น้องสายยางนะครับ วางไว้กลางครับพี่น้องสายยาง แล้วก็จะคุ้มพยางปักเหล็กครับพี่น้องมื้อนี้จะมาปักเหล็กแล้วก็คุ้มพยางนี่ครับ คุ้มพยางแบบนี้ครับพี่น้อง พยางก็ใส่รถคุ้มนะครับพี่น้องใส่รถคุ้มเอานี่ครับข้าวโพดเมลอนนะครับ การปลูก การปลูกของเพิ่นก็จะเฮ็ดทุกปีครับพี่น้องอยู่คิบุตผมเป็นข้าวโพดเมลอนนะครับ มื้อนี้สิไปปักเหล็กข้าวโพดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศที่ไร่ข้าวโพดครับพี่น้องข้าวโพดเมลอนนะครับต้องปักเหล็กคุ้มพยางครับมื้อนี้ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าๆแรงงานไทยก็เริ่มทยอยกันออกมาเฮ็ดงานครับพี่น้อง อันนี้เป็น คิบุตฟาโลปินพี่น้องเพิ่นพักอยู่ฟาโลปินแต่ว่าเป็นคิบุตเมลาบครับ กำลังมาเฮ็ดงาน นี่ครับบรรยากาศข้างทางตอนนี้ก็เดินทางมาที่ชี้ฟ้านะครับก็ติดประเทศจอร์แดนครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของคิบุตนิวซีแลนด์ครับพี่น้องนี่ครับไร่ข้าวโพด กว้างใหญ่ครับพี่น้องสำหรับบ้านนี้บ่มีคันแทนาครับ เพิ่นปลูกการเกษตรหรือว่าเฮ็ดหยังก็ กว้างครับพี่น้องพื้นที่เพิ่น บางทีก็พื้นที่บ่บ่เรียบบ่เสมอคือบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าระบบน้ำเพิ่นดีครับพี่น้องครับนี่ครับไร่ข้าวโพดบ่แม่นอันนี้นะครับคันย่างนี่ก็ ย่างอ้อมนี่ก็เป็นชั่วโมงหมดแล้วครับพี่น้องสำหรับไร่ข้าวโพดนี่ต้องขี่รถอย่างเดียวครับ ครับ บ่แม่นน้อยๆครับพี่น้อง เบิ่งตั้งแต่ทางกว้างความกว้างเพิ่นนี่ก็ประมาณเกือบ เจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรครับความกว้างความยาวนี่ก็เป็นกิโลครับสำหรับไร่ข้าวโพดนะครับครับพื้นที่โล่งๆครับพี่น้อง กำลังจะเดินทางไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนำกันครับ ทีมงานหนึ่งก็ ขี่คาวาซากิพี่น้องไปฮอดแล้วสามคน
ทำกลือ
ทีมงานนี่ขี่รถตู้พี่น้องโอ้น่ะไม่อย่างนั้นน่ะแล่นนี่หมาจอกว่ะ อัน
สองตัว
สองตัวหุ่นแล่นเขาในป่าแล้วหุ่น ตัวนี้จะเป็นปลูกหญ้าบ่เนี่ย ปลูกหญ้าครับพี่น้องตัวนี้เขียวๆเนี่ยครับเป็นเขียวๆนี่ปลูกหญ้า ฝั่งนี้เป็นหญ้าครับพี่น้องบ้านนี้ปลูกหญ้าขายพร้อมนะครับ พื้นที่ปลูกหญ้านี่ก็เป็นร้อยไร่พุ่นนะครับพี่น้อง โมเมนต์คีบูดผมนะครับ นะครับชมบรรยากาศโอ้ถนนเส้นนี้คือเป็นจังซี่บ่ได้มาดนแล้ว หน้าฝนพี่น้องช่วงนี้หน้าฝน ดีที่ว่าฝนบ่ตกครับแต่ฝนตกก็จะเละจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องที่แปลง ไร่ข้าวโพดนะครับเมลอนต้องปักเหล็กครับพี่น้องครบครบรอบปีแล้วหน้าหนาวครับพี่น้องช่วงนี้หน้าหนาวต้องปักเหล็กนะครับข้าวโพด ตัวนี้จะเป็นม้วนสายยางพี่น้องที่ว่าเอาไปวางแล้วนะครับนี่ครับ ระบบน้ำ เบ้าแจ็คจำได้ว่าละสวนใด
ทำไมครับ
ว้า
ตรงไปนี่ด้วยครับ
ไป ทางนี้กับเขาบาเล่นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ
ไปทางนี้ได้แต่ไปทางกลับ
เขาบาเล่ครับพี่น้องฟังนี่ ครับขี่รถตู้มาพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปเก็บส้มมื้อนี้ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องการเดินทางครับไปเรื่อยๆ
ว่าไปคุณกันได้ต้อง
นะไปทางไหนก็ได้เอาไปเรื่อยๆเบิ่ง บ่ได้ถ่ายตอนมาตะขี้บุตรนะครับพี่น้องยามมันยาวเกินไป เพิ่งจะมาถ่ายเอารอจากเข้าสวนนะครับพี่น้องนี่หนทาง ถนนหนทางก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ทางเข้าสวนนะครับถ้าฝนตกก็จะเละจะมึนจังหน่อย คาวาซากิก็จะมาง่ายครับพี่น้อง โอ้ฟ้าขึ้นแล้วเบ้าแก๊กเปิดกระจก <laughs> ว่าคันเปิดแอร์อุ่นฟ้าจะขึ้นจังหน่อยพี่น้อง ครับ ฟ้าขึ้น เพราะว่าอากาศมันเย็นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ประมาณสิบองศาครับ สิบองศา ทางนี้เป็นข้าวบาเล่พี่น้อง ข้าวบาเล่ แต่ฝนตกก็ไปยากแน่จังหน่อยครับ เปิดกระจกให้คนในรถหนาวจะบาดนะเบาแจกเปิดลงทางนี่ นี่เด้กดได้อยู่ ไอ้คนในรถหนาวจากบาดดูเบิ่งแล้วเด้ ไอ้พี่น้องบรรยากาศข้างทางทางนี้ก็จะเป็นข้าวบาเล่คือกันครับพี่น้อง ตัวนั้นจะเป็นเอิ้นว่ากาบนัวครับพี่น้องที่ย้อนครับ มันจะเอิ้นว่ากาบนัว ครับ ครับ เอิ้นว่ากาบนัว แล้วหั่นแล้วหลายแห้งหั่นเบ้าสีเกตว่า ครับบินแล้วรถมา ข้าวบาเล่พี่น้องกำลังขึ้นงามๆหน้าฝนบ้านนี้เพิ่นเพิ่นจะหดน้ำให้แค่มันเกิดนะครับข้าวบาเล่ แล้วก็จะ รอฝนครับพี่น้องเพราะว่าบ่ต้องการน้ำไหลคือบ้านเฮาสำหรับข้าวบาเล่นะครับ ขอแค่เพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับถ้าน้ำไหลก็คือตาย นี่ครับ อันนี้คือกาบนัวครับพี่น้องกาบนัวหดน้ำนะครับ ครับหลายแห่งครับพี่น้องเป็นนกนะครับ บ้านเฮาก็สิว่า บ้านเฮาก็สิว่ายังก็บ่แม่นแล้วนะครับพี่น้องเป็นคล้ายๆอีแห้งบ้านเฮาแต่ว่าบ่แม่นพันธุ์ใหญ่นะครับตัวจะใหญ่กว่ากาจักหน่อยนี่ล่ะ นี่ครับหลายช่วงนี้ครับ แปลงนี้ไม่ยังนี่แปลงนี้ก็ข้าวบาเล่คือกันบ่ ตัวนี้หญ้าบ่โอ้นี่แปลงหญ้า หญ้าตัวนี้ปลูกมาได้สองปีแล้วเด้นี่ นี่หญ้าตัวนี้ เออพี่น้องสำหรับหญ้าบ้านเพิ่นจะปลูกอยู่สามปีพี่น้องตัดขายเรื่อยๆนะครับ เป็นหญ้า หญ้าขายให้งัวครับพี่น้องไอ้เอาเพิ่นเอาไปเฮ็ดหัวอาหารงัวครับ เพิ่นจะตัดแล้วบ่ให้กินสดนะครับเพิ่นจะเอาไปบดหรือว่าไปเอาใส่กันกับไอ้ พวกข้าวโพดพวกหยังหลายๆอย่างพวกฟางแห้งนะครับเป็นสูตรของเพิ่นครับพี่น้อง ให้งัวนมครับเดี๋ยว หญ้าจะปลูกสามปีพี่น้องจะโละทิ้งเท่านึง เพิ่นจะปลูกแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยขึ้นไม้จังซี่นะครับพี่น้องสามปีสำหรับหญ้าเพิ่นครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ แต่ว่าต้องไปทางพุ่นครับพี่น้องจะอยู่เครื่องทางพุ่นนะครับจะเฮ็ดเครื่องทางพุ่นรถจะไปจอดพุ่นจะใกล้กว่า ครับนี่แหละครับข้าวโพดเมล่อนครับพี่น้อง ก็คือว่าต้องคุ้มผ้ายางแบบนี้ครับพี่น้องปลูกแล้วคุ้มผ้ายางบ่ว่าตัวนี้เกิดหยังนี่เพราะว่าอาทิตย์หนึง เพิ่นจะเฮ็ดห่างกันอาทิตย์หนึงครับพี่น้อง สำหรับแปลงนี้ก็ประมาณ เกือบคิดว่าเกือบประมาณถึงร้อยไร่บ่บ่แก๊กบ่ถึงหรอกเนาะ
บ่ถึงเนาะ
แต่ว่าพื้นที่มันโล่งเนี่ยเขาอ่านยากเบิ่งยาก ยังบ่ถึงกับแปดสิบเจ็ดสิบไร่ครับพี่น้องเพิ่นจะแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ เฮ็ดสี่อาทิตย์นะครับสำหรับแปลงนี้ครับนี่ครับ สี่อาทิตย์นะครับแต่ละแปลง แต่ละเครื่อง นี่ครับพี่น้องจะอ้อมไปทางพุ่นครับ นี่ครับ กำลังมาครับพี่น้องกำลังขนอุปกรณ์มา เดี๋ยวหน่อยโคกลางจะพาพี่พาน้องไปชมที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ กะล้ออุปกรณ์นะครับ คาวาซากิมาแล้วสองคันครับผมเห็นไฟแม่แม่แต่ว่าจะมีรถไถแก่เหล็กแก่หยังมาครับนี่ครับ เพิ่นจะหยอดแล้วก็วางสายยางเปิดเปิดน้ำล้องน้ำเช็คน้ำเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ สำหรับปีนี้นะครับร่องหนึ่ง ร่องหนึ่งเพิ่นจะปลูก สองครับพี่น้องสองคู่ครับนี่ครับ ข้าวโพดครับพี่น้องอยู่นี่ครับ จะปลูกฝั่งนี้ แล้วก็ปลูก ตัวนี้ครับพี่น้องสองแถวใส่สายยาง สายยางวางร่องกลางครับพี่น้องเขาร่องกลางเบื้องตาน้ำครับพี่น้องห่างเท่าใด ตัวนี้ใส่ตาน้ำห่าง ห้าสิบเซนครับพี่น้อง ตาน้ำห้าสิบเซนครับความห่างตาน้ำนะครับห้าสิบเซนใส่สายเดียว ที่ว่าเพิ่นใส่ห้าสิบเซนได้นี่เพราะว่า มันจะคุ้มพยางพี่น้องคุ้มพยางแล้ววันนี้ มันจะเป็นไอน้ำมันจะบ่ค่อยมันจะบ่ค่อยเปลืองน้ำนะครับมันจะซุ่มดีคือเอานะครับ พอยามมันก็เป็นไอน้ำหยดลงคือเอานะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตรงที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วครับพี่น้องครับนะครับคาวาซากิทีมงานกำลังมาเฮ็ดงานครับ พาชมบรรยากาศนำกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่ครับพี่น้องที่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วนะครับเพิ่นจะแบ่งเครื่องกันครับพี่น้อง เฮ็ดทีละเครื่องนะครับ บ้านนี้เพิ่นจะวางแผนไว้ครับพี่น้องการตลาดของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะเก็บผลผลิตคือว่าร้อยไร่ก็บ่เฮ็ดเบิดนะครับ อาจจะเฮ็ดยี่สิบห้าไร่จังซี่นะครับแบ่งกันยี่สิบห้าไร่หรือว่ายี่สิบไร่นะครับ ตัวนี้คือแล้วแล้วครับพี่น้องเนี่ยนะครับ เออผมว่าร้อยไร่บ่อยู่ครับพี่น้องร้อยไร่อยู่ดอกที่เรียกว่าจะบ่ถึงนะครับผมว่าถึงร้อยไร่อยู่คุณครับมันบ่แม่นสั้นๆนะครับความยาว ความยาวนะครับ มันยังเหลืออีกเครื่องนึงหลังจากที่ว่ายังทันได้คุ้มพยางนะครับตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแค่ ส่วนหนึ่งนะครับสี่ส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยครับสี่ส่วนหนึ่งทางนี้เฮ็ดทางนี้ก็สิฮอดเครื่องครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็จะเครื่อง แล้วก็จะไปเฮ็ดเครื่องด้านหลัง ครับ ก็เบิ่งวิธีการนี่ก่อนครับพี่น้องแต่ตอนปักเหล็กบ่ฮู้ว่าจะได้พาพี่พาน้องชมบ่เนาะครับ อาจจะบ่มีเวลานะครับนี่ครับ ข้าวโพดหยอดไว้นี่ครับพี่น้องร่องข้าวโพดที่หยอดหยอดไว้ครับพี่น้องสายยางนะครับ วางไว้กลางครับพี่น้องสายยาง แล้วก็จะคุ้มพยางปักเหล็กครับพี่น้องมื้อนี้จะมาปักเหล็กแล้วก็คุ้มพยางนี่ครับ คุ้มพยางแบบนี้ครับพี่น้อง พยางก็ใส่รถคุ้มนะครับพี่น้องใส่รถคุ้มเอานี่ครับข้าวโพดเมลอนนะครับ การปลูกการปลูกของเพิ่นก็จะเฮ็ดทุกปีครับพี่น้องอยู่คิบุตผมเป็นข้าวโพดเมลอนนะครับ เนี่ย จะคุ้มแบบนี้ครับพี่น้องใส่รถคุ้ม แต่ตอนเช้าก็จะมายายเหล็กก่อนครับพี่น้องยายเหล็ก ยายเหล็กแล้วแล้วก็ปักเหล็กพี่น้องปักเหล็กแล้วก็จะเอารถคุ้มนะครับ รถคุ้มพยางเลยก็เช็คน้ำอีกเทื่อนึงเช็คน้ำ เช็คน้ำแล้วก็ ทั้งหัวก็จะใส่บักกระจกครับพี่น้องถมเอาครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับการเฮ็ดข้าวโพดเมลอนนะครับ คุณเอาสิไปใส่ล่ะ คือยังฟ้าๆของท่านสิไปใส่ ว้ายเข้าห้องน้ำมาท่านพี่น้องอยู่ใส่ล่ะห้องน้ำประเทศอิสราเอลบ้านเนี่ย โอ้ยพุ่นห้องน้ำใหญ่พุ่นพี่น้องห้องน้ำใหญ่ไปแล้วไปแล้วพุ่นครับปลาสติมพี่น้องใครอยู่อยู่ใกล้ปลาครับมึงเนี่ย แล่นเขาปลาสติมแล้วครับ ห้องน้ำใหญ่พุ่นว่านี่ครับพี่น้อง วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องบางหม่องเพิ่นก็จะเฮ็ดนายจ้างเฮ็ดแบบอื่นนะครับ แต่ว่าสำหรับคิบุตผมนี่เฮ็ดอินทผลัมข้าวโพดแตงโม ข้าวบาเล่เกลือเทศ แล้วก็ปลูกหญ้าเฮ็ดทุกอย่างครับพี่น้องเกือบเบิดทุกอย่างนะครับ เฮ็ดหลายครับอยู่เนี่ยอะโวคาโดลิ้นจี มีเบิดครับพี่น้อง ส้ม บักม่วงโอ้หลายอย่างพี่น้อง ถึงว่าบางที่พี่พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ว่าถามว่าบ่าวน้อยเฮ็ดหยังมือหนึ่งคือไทยหนึ่งไทยหนึ่งไปเฮ็ดอหย่างแต่ละมือเพิ่นว่า มันก็บ่แน่นอนครับพี่น้องสำหรับงานนะครับ บางทีผมก็จะมาเฮ็ดข้าวโพดอยู่นี่น้ำหมู่เพิ่น เฮ็ดพาเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดน้ำกันแล้วประมาณจะเครื่องมือหรือว่า สองสาม ชั่วโมงหัวหน้าเพิ่นก็จะให้ผมไปเฮ็ดอย่างอื่นจังซี่นะครับถ้ามีแนวอื่นเฮ็ดถ้าบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นี่ จังซี่ครับแต่ละมือผมจะบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้องจะเฮ็ดหลายอย่างครับสำหรับงาน อย่างละนิดละหน่อยแต่บางมือก็ได้เฮ็ดเบิดมือครับพี่น้องคือยังเก็บส้มจังซี่นะครับ เก็บส้มเก็บบักม่วงประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับงานก็ สู้ๆครับพี่น้องแรงงานไทยเฮาได้มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมน้ำกันจังหน่อยแรงงานไทยเฮา หลายคนครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องแรงงานไทยเฮาครับกระถาพี่น้องรอ รอเหตุงานเพราะว่าเหล็กยังทันได้มาครับพี่น้องรถแก่เหล็กกำลังมารถไถจะแล่นเร็วบ่ได้นะครับ จากคีบูดมานี่ก็ประมาณแปดกิโลพี่น้อง รถไถแล่นเร็วบ่ได้บ่คือรถคาวาซากิรถนี้จะมาเร็วจังหน่อยครับนี่ครับ ก็รอจังหน่อยพี่น้องประมาณสามสิบนาทีน่าจะได้เริ่มงานครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องก็เฮ็ดงานหลายอย่างนะครับที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้องบางนายจ้างก็เป็นฟาร์มไก่ฟาร์มงัว ฟาร์มแบะหลายอย่างครับพี่น้องเลยแต่คนเฮ็ดงานบ่คือกันครับนี่ครับ
เบิดแรงเบิดผลนี่
บรรยากาศรอพี่น้องรอรอรอเฮ็ดงานนะครับก็ถือว่าดีเนี่ย ถือว่าพักผ่อนนะครับ เตรียมวอร์มร่างกายถ้าอากาศหนาวแห้งครับพี่น้องครับ
โคตรเท่เลย
นะครับ อีหยังอีกล่ะ มาแต่ใส่อีกบ่าวสีเกต
เกือบตกรถ
เกือบตกรถโอ้ย
คนสีว่าแล้ว
เกือบเป็นงานเข่าตัวนี่ก็มันตกรถตัวเนี่ยบ่าวสีเกตเนี่ย นี่ครับพี่น้องมาซ่ากับหมู่มื้อนี่ตื่นสวย เลียนน้ำก้นรถครับพี่น้อง <laughs> เลียนน้ำก้นรถตื่นสวย เช็คคนผิดครับพี่น้องว่าไม่ครบแล้ว ว่าไม่ครบแล้วก็เลยออกรถมาเห็นแตะเลียนน้ำก้นมาครับพี่น้องห้องน้ำก้นมาครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไอการทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับแล้วแต่นายจ้างเขาแล้วแต่งานครับพี่น้องบ่มีการแน่นอนนะครับ ว่าเฮ็ดงานหยัง งานหนักงานเบาก็สู้ๆครับพี่น้องเนี่ยมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับพี่น้อง ที่ว่าเลยไปอีกจังหน่อยประมาณสามกิโลพี่น้องจะเป็นประเทศจอร์แดนครับพี่น้องครับพี่หันครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ